ไม่สูงค่ะพี่น้องค่ะ เราออกจากที่น้ำลันนะคะ เป็นเวลาบ่ายสองโมงค่ะทุกท่านเขาค่ะออกตีน้ำลันมาก็เป็นข้าวยามสองโมงไหนค่ะซ้ำตั้งทางลีนะค่ะเมื่อเลียวก็เตะเข้าเข้ากัดเอาขนาดไหนตอนนี้คือเริ่มเข้าเข้าสู่ฤดูหนาวนะคะ ทุกท่านทำให้สองฝั่งข้างทางเป็นสีแบบนี้เลยค่ะภาษาไทยใหญ่จะเรียกว่าทานตะวันป่าแต่จะมีชื่อภาษาไทย อีกชื่อหนึ่งโมจำไม่ได้ ลืมอีกแล้ว ตั้งแต่มาอยู่ที่รัชฉานนะคะทำให้ลืมภาษาไทยไปเยอะมาก มาอยู่เมืองใต้หึงนะอะไรความไทยของพ่อหมอค่ะเนาะหมอความไทยก็เยาวค่ะคุณนายนอกเมืองน้ำลันนะคะ จะมีด่าน โมก็ไม่ทราบว่าทำไมถึงไม่ให้ผ่านรถรอแบบว่าเยอะมากเลย เส้นตั้งเขาน้ำลันค่ะเนาะมีเหมือนเจ้งหลังว่ามังก้ามังกั้นก็ผ่านกว่าไรค่ะแทบกว่าไรยันเปิดหันแต่ก่อนโพค่ะเนี่ยช่วงนี้นะคะโมอาจจะไม่ค่อยได้ลงวิดีโอนะคะ เกรงใจ อีกอย่างก็จริงๆแล้วโมวิดีโอมีเยอะมากเลย ตั้งแต่เราไปเมืองไล่คายังไม่ได้ลงนะคะถ้าในมันว่าปุ่มเขาปอเขาอ่ะเนี่ย
อืม
มันว่าปุ่มโมเดลด้วยหรือหืมเขาออกมันเขาดังหนึ่งชั่วโมงอ่ะจู
เอออย่าง
ฮะ
สุดก็ดังจำอ่ะ
เขาก็ถามว่างจำแน่น่ะอ๋อลูกตีน้ำลันมาถึงสองเก้เขาดังหนึ่งชั่วโมงผมผมใครอยู่มา
ปังนี่ว่ะ
อ๋อปังนิ้วอ๋อเรามาถึงปังนิ้วแล้วนะคะทุกท่านใช้เวลาหนึ่งชั่วโมงไม่อยากจะเชื่อเลยว่า ใช้เวลาเป็นชั่วโมงเลยเหรออะไรแบบนี้ถึงปังนิ้วก้อยไปใส่ในปังนิ้วค่ะก็กว่าดังในค่ะตีตานำเขาเข้มแค่เนาะเดี๋ยวมีคนลุยนำไหมเนี่ย
ก็ดีมากเนาะ
โอ้นี่ท่าอาบน้ำว้าว สวย คิดถึงนานางแล้วเพราะใจถึงนานางเนาะหมู่บ้านทางนี้นะคะ เรายังไม่เคยมาทุกท่านนี่ก็จะเป็นครั้งแรกค่ะ ทางทางเข้าหมู่บ้านแบบว่าสวยมาก เรามองจากตรงนี้น่าจะเป็นวัดเนาะที่เราเห็นนี้น่าจะเป็นวัดนะคะ
เข้าบ้าน
ตั้งเขาวานทางลีนาค่ะกูก็ได้ค่ะลูกเขาก็เนยอ๋อโลโลโลทางลีเต้วิวสวยมากโอเคนี่คือทางเข้านะคะ มีบ่อน้ำด้วยเยาก็เดี๋ยวมีน้ำกินตั้มไว้ตีตั้งเขาวานเลยค่ะในเป็นทุ่งสามพี่น้องใต้เขาค่ะเนาะ
อ้าวอ๋อแบบนี้
นี่โอ้กว่าขึ้นกวางในก็เยอะตั้งในกว่าวัดฮะดอกเดี๋ยวเลยทำพยานแน่เดี๋ยวเลยกว่าตั้งเลยแน่มาถึงตั้งเพอ่ะพูดว่าเดี๋ยวเลยกว่าตั้งเลยค่ะเนาะมาตั้งในต้อย
ตั้งเลย
ล้ำริมล้ำริมกว่าเนาะ ยังไม่เคยมา ต้องลองดูว่ามาถูกหรือเปล่า ฮัลโหลฮังลีเบไซ สวยมาก <laughs> ทางเข้าแบบว่า โห สุดๆไปเลย เดี๋ยว ทุกท่านโมจะให้ดูทุ่งนา เน่กูก็ได้ตรงหน้าค่ะดูฮังลีเต้ยก็มงหันในวานที่ไหนคะเนาะ อ๋อโล ก็ไปยำมาแห่ปอกเต้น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 เพื่อนอ่อนกันปุ่มเข้าค่ะ ปัดเข้าปุ่มเข้า โอ้ โอ้ ดูบ้านแต่ละหลังโอ้กูชอบมากเหมือนอยู่หน้านางเลย เหมือนอะไรอยู่หน้านางเลยเลยอ้าว โอ้เขาบอกเฮ็ดยังบ่ได้เนี่ย เนาะ โอเค อย่าแค่ดีเลย <laughs> นายมาถึงยาว ถ้าเดินแหล่ในวันค่ะ ในคลิปนี้นะคะ เราจะพาเที่ยวในหมู่บ้านกุ้งมอง ในหมู่บ้านนี้เรายังไม่เคยมานะคะ เดี๋ยวสาวๆจะพาเราเที่ยว สาวๆก็ยังไม่เคยมาเหมือนกัน เพราะว่าเป็นคนน้ำลัน มาดูกันน่ารักขนาดไหน ไม่สูงค่ะ
ไปซื้อค่ะ
ในจือว่าหือจือว่าหือกันไหมเอาน้องกันตั้ง
อืม
เจ้าล่ะไอ้
ก้นโบ ก็ขวางนาแทงมีหน้าเลย
ซื้อหางก็พวยแรง ซื้อพวยแรงยากอ
ไปของค่ะ
พวยหอมเอาพวยแรงแล้วพวยหอมอืม ซื้อเหมือนกันถึงว่าอากาศจ้ำกันแย่งกันเนาะ
ลาเราขึ้นลาเราก็
นี่คือจะเป็นผู้ที่มาแต่งหน้าให้เจ้าบ่าวเจ้าสาวนะคะ ในวันนี้ น่ารักมากมาจากน้ำลันค่ะ ลูกตีน้ำลันมาพวยหอมแล้วพวยแรงเหมือนน่ะ อยู่ที่ปอกไหนเนี่ยน้ำลันน่ะ เต้ย ขี้อายมาก ได้ละ อายกล้องมาก โอเค น้องจะพาเราเที่ยวนะคะ ยังไม่เคยมา แต่ว่าจะพาเราไปเที่ยวไหน เดี๋ยวเท่ากับเลเลยเนี่ย
กะเดเลยนะ
กันเลยในนะค่ะ โอเค กว่าจ้ำกัน เฮ้ยได้นะมีคอกควายเหรอ มาซื้อยำหัน <laughs> นี่ เขาต้องไปปล่อยก็เขาต้องไปปล่อยควายเขาเนาะข้าวเนี่ยเนาะ ดูรู้ อ๋อ นี่คือคอกควายนะคะ อยู่กลางหมู่บ้านเลย อันนี้จะเป็นทางลง โอเค น้องขี้อายมาก เราไม่รู้จะคุยกันยังไง เดี๋ยวเราจะค่อยๆคุย ค่อยๆไปนะคะ
ล่วงแล้ว
เดี๋ยวก่อนไรเนอะกับป้อปุ่งเนาะ
อ๋อ
กับป้อปุ่งในนะ มันมีปุ่มเข้าเห
แต่ค่ะ
ทางรีเฟซไซ เดี๋ยวเราจะน้องจะไป
คงเนี่ยมาปักกะหมอ
ถ่ายรูปกันในนา
มาทางไหนก็เลยมาญาในนาเลย
เพราะว่าในนาสวยมาก น้องก็ยังไม่เคยมานะคะ แต่ยำมาเหก่อนแน่ อ่อนมาเหลหังก็ยันว่าเจ้าเจ้าวานเขาก็มีไผมาอ่อนเฮาเหละเพิ่นโหลดซอยป้อยสองหันนะ
ระวัง
โอเค สถานที่ที่เราจะไปนะคะ ในนาตรงนี้ เพราะว่าเมื่อวานเขาเกี่ยวข้าวเขา เขาเรียกว่าอะไรนะ เอากรองข้าวไปไว้ที่เดียว เพราะฉะนั้นไปดูกันภาษาไทยใหญ่เรียกว่าปุ่มเขาค่ะ มาเหลียวมาเหลียวได้ลงกุ้งติ๊กๆปอกำแต่ฮ่าฮ่าขึ้นกุ้งขึ้นกุ้ง เอ้มีน้ำหมอฮะมาเขากะต้อย แคมแค่ นี่คือบ่อน้ำนะคะ ทางเข้าหมู่บ้านคือจะมีบ่อน้ำด้วย น้ำอเวซี่อะเนาะ
น้ำหมอ
ทางใส่น้ำหมอฮะดอก ถ้าเป็นก้นโกสูงอิน
อ๋อต้นเลิก
อ๋อ นี่ บ่อน้ำที่หมู่บ้านหน้าหมู่บ้านนะคะ จะเป็นแบบนี้พอหลังจากนี้ก็จะเป็นทุ่งนาค่ะ เป็นตรงหน้าค่ะว่าได้ ในในเป็นตั้งเขาวานกุ้งมงวานกุ้งมงไหนเนาะใส่ฮามาเขากัดต้อยรู้เขาเลยยิราวันหน้ามนในที่เตียนน่ะ
แซว ในขณะกุ้งหมก กุ้งหมกกุ้งหมก
อ๋อ อ๋อในหนาป้ายเขา วานกุ้งมง อืม เราเข้าใจผิดว่าวานหน้ามนที่ไหนได้ นี่คือวานกุ้งมง ดูวิวในทุ่งนานะคะ ทุกท่านสวยมาก นี่ วิวในตรงหน้าฮังลีนะคะ โอเค ไป จะถ่ายยังไงให้สาวๆไม่อาย
อันนี้มันขึ้นอีกขึ้นแล้วน่ะ
มันได้ขึ้นกับปุ่มเข้าเป็นตากไว้แหเป็นได้ขึ้นกับปุ่มป้อปุ่มเย่าเป็นสังเกตอิด
อืม
อืมสาวในเวียงเนี่ยผมพูดเนาะ ฮัลโหลเด็กค่ะป้อดีไร
ง่าย
ถ้าเด็กป้อปัน
แขกคนดีว่าอย่างไรนั่น สิบโมง เก้าโมงค่ะ จางให้เอา
เออเฮว่าเขาได้มาป่ออ่ะป่อก่อนป่อให้แคป เราบอกว่าจะมาถ่ายรูปแต่ว่าไม่มีใครถ่ายรูปเลย อายมาก ค่ะแต่ขึ้นกวางไหลกันเนี่ยโอเคเมื่อกี้เราลงมาเส้นนี้เดี๋ยวเราจะพาทุกท่านไปเที่ยว เส้นนี้อีกค่ะ เมื่อกี้ลงมาเส้นนั่นกำเนิดเด็กกว่าเส้นไหน ซื้อร้านซื้อซื้อว่าเฮ้ย
ว้าว
<laughs> ซื้อร้านซื้อว่าเฮ้ย
แอนทรีค่ะ
เอ็ม ทรี
แอนทรี
แอน ทรี โอเค น้องเขาเปิดร้านเสริมสวยอยู่ที่น้ำลันนะคะ ชื่อว่า แอน ทรี น้องเขาเปิดร้านชื่อว่า แอน ทรี นี่ค่ะว่าปอกเลยค่ะ
ปอกกองล่างค่ะ
ปอกกองลางเฮ็ดทางหลายๆเฮียงหลาย
อ่าดีเลยสกินแคร์
ๆอ๋อ
เมแกตอ่ะ
โอเคสกินแคร์ฮะ แล้วก็
เมแกตให้ค่ะ
เมคอัพแฮ โอเค น้องนะคะ เปิดร้าน อ่าเขาเรียกว่าอะไร แต่งหน้าทำผม แล้วก็สกินแคร์ โอเคนะคะ น่ารักมาก ยังน่ารัก ยังเด็กอยู่เลย มี มีการมีงานเป็นของตัวเองแล้ว ดีมาก แน่น่ะแน่น่ะ ต้องเปิดร้าน เปิดอ่ะ <laughs> มาเฮ็ดซ้อมกันน่ะ
แซวเขา
แค่เฮ็ดซ้อมกันตัดเสียอ่ะ
ใจเยอะค่ะ
อ๋อ โอเค ไว้ไหนได้อายเนาะ
ไปยังล่ะ ไปขึ้นกุ้งเลยค่ะ
อืม ภายในหมู่บ้านจะเป็นแบบนี้ ทั้งสามคนเลยยังไม่เคยมา เพราะฉะนั้น ไปไหนก็ไม่ทราบนะคะตอนนี้ โอเค ถ้าหากว่า หลงก็หลงด้วยกันนี่แหละ ปอหังก็ปอกวางก็กวางซ้ำกันหมดอ่ะเนาะเขา
แซว
ในบ้านเขาน่ารักมาก อันนี้ร้านค้าน่าไปกินหัง ไปกินได้กิน
กินอะไร
กินได้ฮัสซิเล่ง
อะไร
ว่าอะไร เอาได้กิน
แล้วค่ะ
ไฟหอม อ่า โอเค นี่จะเป็นร้านค้าด้วย ถามน้องว่าจะทานอะไร แต่ว่าไม่มีใครอยากทานอะไรเลย ประตูบ้านนะคะ จะเป็นแบบนี้ คิดถึงนานางมาก เหมือนที่นานางเป๊ะเลย เอ้ยบ้านก็ยังเป็น บ้านแบบดั้งเดิมอยู่นะคะ โอ้ บ้านที่นี่สวยมาก ทางรีเฟซไซ นี่ค่ะน้อง นี่จะอยู่ติดติดกับทุ่งนาแบบนี้เลยนะคะ ที่นาถ้าเป็นที่นานางคือจะไม่ใช่แบบนี้ จะต้องผ่านเขาผ่านห้วยไปแล้วก็ถึงจะไปในนานะคะ แต่ที่นี่คืออยู่ติดกับทุ่งนา เราจะได้เห็นวิวสวยๆตลอดทั้งปีเลยค่ะ แล้วก็เลี้ยงหมูด้วยที่นี่ อืม
นี่เขาไม่มีจากขึ้น
<laughs> ว้าว นี่คือบ้านน่ารักมากค่ะ บ้านกับห้องครัวจะอยู่ติดกันนะคะ เพื่อนเขาเลยฮักแกบ้านน่ารักมากนึกเขาในดังเด็กมีหมากันไหนอยู่เนาะ
มันได้
เฮ็ดสังค่ะเฮ็ดสังค่ะอ๋อ <laughs> มาเลยค่ะโอเค วิวในหมู่บ้านบ้านแต่ละหลังคือสวยมากห้างลีค่ะอ้อเออเนาะกวางในเอาถ่อมเสียงแต่ <laughs> มีเสียงดังในดังเหลวแก
จะเริ่มเป็นนางอ่ะมันทำยากไหมเอาเป็น
อย่าลืมบอกเสื้อในห้างเลยแก
กูหนักใจยังไง
เฮ้ยที่วันในอะไรว่าเป็นพี่น้องแค้นใจละลายเนาะ
แซว เป็นใจเด้วันนี้นะ
แค้นแก่ แค้นใจเต้มันก็วันใหญ่
บ่มีประสาทนางยัง ฝีแห้งๆลูกยินดังมากวันนี้
ปันกันมากกลางเอากับเนี่ยดะกวางเลยมัวลำริมลำริมกว่าแกนี่ก็เป็นร้านค้าในหมู่บ้านอีกแห่งหนึ่งค่ะ เป็นแสงตั้งขายนี่ก็จะเป็นร้านค้าอีกแห่งหนึ่งในหมู่บ้านนะคะ หมู่บ้านนี้คือพี่น้องแบบว่าเยอะมาก หลังคาบ้านนะคะ มีร้อยกว่าหลังคาเรือนนะคะ หลังคาเรือน เพื่อนนั้นเข้ามาเลยค่ะแต่เป็นที่ไหนค่ะ บ้านที่เรามาพักนะคะ เป็นที่นี่ค่ะ ขอขอบคุณเจ้าของบ้านมากเลยนะคะ ที่ให้เรามาพักมานอนที่นี่ค่ะให้ว่าเดี๋ยวถ่ายแค่พังมาทำถ่ายให้ก่อนสินะ
ก่อนที่หลอกไอ้มา
เอาดิ <laughs> นั่นแรกว่าเราจะไปถ่ายรูปกันแต่ว่าไม่มีใครถ่ายเลยชอบมีเอาตีอ่อนเท่าแหล่พอยหอมแล้วพอยแรง
เอาค่ะ
ไม่ได้ไปอ่อนเท่าแหล่น้ำลันนะ <laughs> เราพาเที่ยวในหมู่บ้านเพียงเท่านี้เพราะว่าไม่มีเจ้าของบ้านเจ้าของหมู่บ้านพาเที่ยวเลยเมื่อขึ้นน้ำลันค่ะ ตอนนี้เสร็จเก็บเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้ก็กลับน้ำลันค่ะเมื่อขึ้นตีน้ำลันยาวอาหารซิมยาวหมดหมดมาเหลียวเป็นข้าวยามหนึ่งโมงค่ะท่านได้เป็นตั้งไก่เกี้ยงกันได้หรือตั้งไก่เกี้ยงค่ะ บ้านสวยมากเหรอ บ้านเขาห่างลีน่ะ เห็นมาเดี๋ยวเมื่อว่าค่ะเนาะเมื่อว่าออกมาหนึ่งโมงครึ่งหนึ่งโมงครึ่งสองโมงจะไหนคะเมื่อนั้นก็ขึ้นออกเมื่อหนึ่งโมงครึ่งเราออกจากน้ำลันบ่ายโมงเช่นเดียวกันบ่ายโมงครึ่งบ่ายสองตอนนี้ก็ออกจากหมู่บ้านหน้ามงนะคะ ไปถึงออกจากหมู่บ้านหน้ามงเป็นเวลาบ่ายโมงครึ่งเช่นเดียวกันค่ะโอเคกลับบ้านแล้วนะคะทุกท่านมาทำงานวันนี้ก็จะประมาณนี้นะคะขอขอบคุณเจ้าของงานนะคะที่อุดหนุนที่ร้านเราค่ะ เจ้าบ่าวถามเจ้าบ่าวเจ้าสาวเขาบอกว่าชอบ แล้วก็ชอบ <laughs> อ๋อค่ะยินชม พี่น้องที่มาปั่นแห้งค่ะเนาะพี่น้องที่วันน้ามองนางวีเหาแล้วก็เจ้าบ่าวเจ้าสาวใช้ขนมเลยนะอ่อนแสงยินชมใหญ่ๆนำๆค่ะอ๋อค่ะในวิดีโอนี้ก่อนพี่น้องเขาขอมาเหตุการณ์บอกกันได้ค่ะเนาะในคลิปนี้นะคะเราก็จะพาเราพาทุกท่านมาทำงาน ประมาณนี้นะคะทุกท่านงานของเราคือไม่หนักแต่ก็ไม่เบานะคะเพราะฉะนั้น สบายๆเป็นงานที่เราชอบก็เลย ถ้าหากเจ้าของงานชอบเราก็ยิ่งดีใจยิ่งชอบอะไรประมาณนี้ มีความสุขมีความสุขมากที่ได้ทำงาน งานที่เรารักนะคะ กับคนที่เรารักอ๋อกับคนที่รักเราดีกว่า <laughs> โอเคพบกันใหม่ในวิดีโอหน้าค่ะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย